สวัสดีครับวันนี้เราพามา ชิมกาแฟอยู่ที่ทาวเวอร์คาเฟ่นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมเมนูวันนี้เราสั่งมาทั้งหมด4แก้วนะครับผมก็เป็น ชาเขียวนะครับชาเขียวนมชาไทยแล้วก็ กาแฟส้มนะครับผมพร้อมกับข้าวคลุกกะปินะครับผมโอ้โหบรรยากาศอยากจะบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับ อาหารวันนี้ที่เราสั่งมานะครับก็เป็นข้าวคลุกกะปินะครับโอ้โห จัดมาอย่าง signature ทำอย่างสวยเลยงามมากเลยนะครับโอ้โห ส่วนอาหารจานนี้นั่นก็เป็นน้ำพริกลงเรือนะครับ ให้ดูนะครับ
เป็นสตาร์ทอัพเดียวในประเทศไทยที่ก้าวขึ้นสู่ระดับยูนิคอร์นก็คือประสบความสำเร็จ
สวยงามมากๆนะครับ
เจ้าแรกในประเทศไทยที่ทำแล้วสำเร็จ
โมทำใจเลยเจ้าเกิดมาเพื่อขายก๋วยเตี๋ยวฝึกไปก็เท่านั้นแหละเจ้าไม่มีปัญญาไปเป็นนักรบมังกร เราต้องขายก๋วยเตี๋ยวกินใช่ไหมพ่อ พ่อบอกความรักของ เรา
นักรบมังกรคือต้องไปฝึกเอง คัมภีร์มันเปล่าไง ได้ทะลุดัชนีก็ดื้อ ภาคก็ดื้อก็ดื้อของดัชนีอะแต่พวกแม่งระเบิด แล้วก็มี
สำหรับชั้น2นะครับเหมาะกับการนั่งชิลนะครับผมก็เป็นเวลาเครื่องดื่มตอน ยามค่ำนะครับยามค่ำๆนะครับก็มีที่นั่งสวยวิวสวยเอาไว้ถ่ายรูปนะครับ ชั้น2เน้นนะครับเราไม่ทางร้านไม่อนุญาตนำอาหารขึ้นมาชั้น2นะครับยกเว้นเครื่องดื่มนะครับยกเว้นเครื่องดื่ม ก็ อย่าทำผิดกฎของคาเฟ่นะครับผมก็ข้างบน ก็จะมีทั้งหมด3ชั้นนะครับเอาไว้นั่งชิลนะครับผม ใครที่ผ่านมา ตรงบุรีรัมย์หรือจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมอยู่เกือบกลางใจเมืองนะครับผม คาเฟ่นะครับสวยงามนะครับมีโอกาสก็ แวะเข้ามา ถ่ายรูปชิมกาแฟอร่อยๆนะครับ กับข้าวอร่อยมากๆนะครับผม ก็ คาเฟ่นี้นะครับก็เปิดให้บริการตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะครับผมก็ดูเวลาด้วยนะครับก่อนเข้ามาใช้บริการนะครับ อยากให้เข้ามาลองใช้บริการครับสวยมากๆครับผม